มันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาแบบหมดรักไปจากเราแล้วนะ แล้วเราพักเชื่อว่าเรารู้สึกได้ การที่ใครสักคนเขาแบบหมดรักไปจากเราแล้ว เราก็แบบกลับมารักตัวเองให้มากๆดีกว่า อย่ากลับไปเลยแบบถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นั้นมันไม่ได้แบบ healthy แล้วเธอจะกลับไปไหมหัวใจเธออยู่ที่ไหนแท้จริงก่อนนอนเธอคิดถึงใครเป็นใครที่ใจเธอต้องการและอยากให้ สวัสดีค่ะ fluffypak นะคะ วันนี้ก็มาทักทายพบเจอกับชาว You to Play ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขากลับมา แล้วเธอจะกลับไปไหม หัวใจเธออยู่ที่ไหนแท้จริงก่อนนอนเธอคิดถึงใครเป็นใครที่ใจเธอต้องการและอยาก
ชื่อ fluffypak เนี่ยอันนี้มาจากไหนเอ่ยช่วยเล่า story ให้ฟังหน่อย
โห ความจริงมันแอบยาวเหมือนกันนะ แต่ว่าสั้นๆก็คือเมื่อก่อนเนี่ยพักทำวงชื่อว่า Fluffy Fox แล้วช่วงนั้นก็แบบเพิ่งเริ่มมี Instagram อะไรเงี้ยค่ะ พักก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อ ไอ จี ว่าแบบ fluffypak อะไรอย่างงี้ แล้วก็พอคิดว่าจะทำผลงานเดี่ยวก็เลยคิดว่าชอบชื่อนี้ก็เลยเอามาใช้เป็น fluffypak ค่ะ
เริ่มชอบแล้วก็เดินทางสายดนตรีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ ตอนม.ปลายเลยค่ะ ตอนที่ เรียนม.ปลายเนี่ยก็เลยไปเข้าเรียนที่โรงเรียนมหิดลแบบเหมือนในหนังเรื่อง Season Change อะไรอย่างงี้ไม่รู้เคยดูกันหรือเปล่า แล้วก็เหมือนมีโอกาสได้ไปแข่งได้ไปอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเมื่อก่อนก็เล่นคลาสสิก แล้วก็เลยเหมือนพอมันได้แสดงได้อะไรแล้วก็เลยเริ่มชอบว่าแบบว่าตัวเองชอบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบเคยแข่งวงในโรงเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะแบบตอนเด็กๆ
<laughs> ตอนเด็กๆเหรอ ก็มี มีเล่นวงดนตรีที่โรงเรียนตอนมัธยมต้นอะไรอย่างงี้บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นแข่งขันอะไรจริงจัง ต้องบอกว่าความจริงก็อยู่ถ้าอยู่บ้านอยู่แบบในห้องน้ำอะไรเงี้ย ก็ชอบร้องเพลงแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าออกมาข้างนอกแบบมา perform จริงจังอะไรเงี้ยไม่เคยทำ พอถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มแต่งเพลงเริ่มอะไรแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่มีคนอื่นร้องเพลงของเราเนาะ เราก็ต้องร้องเพลงของตัวเอง <laughs> อย่างเมื่อก่อนพอเป็นวงก็จะมีเพื่อนๆช่วยดูแล แต่ว่าพอเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยเราก็ต้องดูแลหลายๆเรื่องด้วยตัวเองคนเดียวเนาะ แต่ว่าหลังๆพักก็โชคดีมี MILKBKK นะคะมาคอยช่วยดูแลเรื่องต่างๆอะไรแบบนี้ ความจริงการเป็น frontman เนี่ยไม่ไม่ค่อยถูกกับเราเท่าไหร่ โดย personal เราแบบเป็นคนแบบอายๆนิดนึงแบบชอบหลบอยู่หลังเปียโนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเป็น frontman มันก็ต้องแบบตาสู้คนตาสบตากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบน่ากลัวสำหรับเรานิดนึง <laughs> ความจริงก็ยังเขินๆอยู่ แต่ว่าก็กล้าสบตาทุกคนมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการเล่นดนตรีการร้องเพลงมันเป็นการสื่อสารไปหาคนเนาะ เราก็แบบต้องสื่อสารกันแล้วที่เราเล่นดนตรี
แล้วเข้ามาอยู่ในอยู่ที่มิวได้ไงคะ
อ่าตอนนั้นเนี่ยพี่บอลชวนเราก็รู้สึกชอบวงสครับมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเขาก็เป็นแบบแบรนด์ที่เราแบบฟังมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
แล้วพูดถึงเพลงใหม่บ้างนะคะเพลงล่าสุดเพราะว่าถ้าเขากลับมาเรื่องราวเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟัง
ก็เพลงนี้ก็เป็นความรักที่มันมีสามคนเนาะมันคือการที่เรารู้สึกว่าคนรักของเราเนี่ยรู้สึกผิดปกติและเขาแบบ รอใครยังคิดถึงคนเก่าอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบไม่ได้รักเราแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เราเคยมีประสบการณ์แบบในเพลงไหมคะ
<laughs> มันก็มีกันบ้างแต่ว่ายังไงเนาะเวลาที่ความสัมพันธ์มันมีสามคนอะ มันไม่มีความสุขหรอกอะไรเงี้ยเลือกอะไรสักอย่างหรือว่าทำให้มันจบเร็วที่สุดแบบมันคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการที่มันมีสามคนอยู่ในความสัมพันธ์เดียวอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่กลับไปหาคนคนหนึ่งแล้วหรอ มันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาแบบหมดรักไปจากเราแล้วนะแล้วเรา พักเชื่อว่าเรารู้สึกได้การที่ใครสักคนเขาแบบหมดรักไปจากเราแล้วเราก็แบบกลับมารักตัวเองให้มากๆดีกว่าอย่ากลับไปเลยแบบถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นั้นมันไม่ได้แบบ healthy กับ ชีวิตของเราความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้เราแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเลือกอะไรยาก วันนี้จะกินอะไรมันเป็นคำถามที่แบบเรารู้สึกว่าเราเป็นคนลังเลมากเวลาที่มันเป็น เกิดเหตุการณ์ที่เราต้องเลือกอะไรสักอย่างสองสิ่งสองสิ่งไปเรื่อยๆบางทีมันก็เกิดจากอะไรที่แบบ ฮะฮะในชีวิตจริงนิดนึง <laughs> เสร็จแล้วก็แบบว่ากลายออกมาเป็นเพลงเศร้าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เราเคยพบเจอเนาะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีเกิดขึ้นมาบ้างแบบอย่างมีเพลงแอบมองที่เคยปล่อยไปก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากแบบแอบมองพี่อะไรแบบนี้นะคะสำหรับเพลงเพราะว่าถ้าเขากลับมานะคะพักก็ ทำทุกอย่างเองเลย <laughs> ความจริงแล้วเขียนเนื้อร้องทำนองนะคะแล้วก็ส่วนด้านดนตรีเนี่ยก็มีคนมาช่วยบ้างคุณเพียวนะคะจากวง Telex Telex นะคะแบบว่าคุณเพียวเนี่ยเป็น backup ให้วง Telex Telex เล่นเบสอยู่แล้วก็เขาก็มาช่วยอัดกีตาร์ให้อะไรอย่างนี้
แล้วเพลงนี้ยังมีความแบบเป็น synth-pop แล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์เนาะที่แบบพอจะฟังออกแล้วนอกจากแนวที่พูดถึงมีแนวไหนบ้างคะ
เป็นประมาณนั้นแหละ synth pop หรือว่า electronic pop นะคะที่แบบว่าฟังง่ายย่อยง่ายอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าพักเล่นคีย์บอร์ดมาตลอดมั้งแล้วสิ่งที่มันแบบ เป็นคีย์บอร์ดมันก็คือ synth เนี่ยแหละแล้วซึ่งพักเองก็หลงไหลในเสียงอิเล็กทรอนิกส์นะคะชอบความแบบสนุกสนานของมันที่มันสามารถแบบเป็นเสียงอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มีแนวทดลองมาบ้างเหมือนกันนะคะแบบว่าเป็นแบบใช้เสียงอะไรก็ไม่รู้ที่เราเจอในชีวิตประจำวันมาแบบทำเป็นเพลงเช่นแบบแก้วให้มันแบบสอดคล้องกับคำว่า coffee อะไรเงี้ย ทำไมเพลงเราถึงเศร้าเหรอ ส่วนใหญ่เวลาที่เรามีความสุขเนาะเราก็มักจะออกไปใช้ชีวิตออกไปแบบกินชาบูเจอเพื่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่เวลาที่เราเศร้าเนี่ย เราชอบอยู่กับตัวเองแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราทำมันคือคงเป็นการเขียนเพลงเศร้าๆออกมา <laughs> ตอนที่ออกเพลงแนวสดใสเหรอเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะเศร้าเกินไปแล้วเราเปิดอัลบั้มของเราฟังไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเออ เราต้องมีเพลงสดใสบ้างแล้วแหละสำหรับ เอ็ม วี เพลงเพราะว่าถ้าเขากลับมานะคะความสัมพันธ์แบบสามทางนะคะโดยที่มีน้องปริมนะคะก็นางเอก เอ็ม วี ของเราเนี่ยเขาแสดงออกมาให้เราเห็นว่าแบบเขารู้สึกไม่ปกติเขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะมีน้องปืนซึ่งเป็นแฟนเล่นเป็นแฟนน้องปริมใน เอ็ม วี นี้อยากให้ลองไปชมกันดูค่ะไม่อยากสปอย
ใน เอ็ม วี ของพี่พักส่วนใหญ่จะดูแบบมี mood and tone มีความบ่นๆหน่อยอันเนี้ยเพราะอะไรแบบเราตั้งใจไหม
<laughs> ด้วยเพลงเราด้วยมั้งมันอาจจะไม่ได้แบบสดใส
แล้วอย่างนี้พี่พักมี plan ที่จะทำแบบ full อัลบั้มปล่อยออกมาไหม spoil ให้ชาว You to Play ฟังหน่อย
อุ๊ยเราก็คิดๆอยู่นะว่าเราจะทำเป็นอัลบั้มเต็มออกมานะคะยังไงก็ฝากชาว You to Play รอติดตามด้วยค่ะคิดดู คิดดูอีกทีจะดี ไหม ว่าหัวใจ ใจมันยังหวั่นยังไหว อยู่ ปากบอกว่าไม่แต่ตามันฟ้องไปไหนยังมองว่าเขาอยู่ไหนบอกว่าไม่แต่ใจยังไง เพราะว่าถ้าเขากลับมา แล้วเธอจะกลับไปไหมหัวใจเธออยู่ที่ไหนแท้จริงก่อนนอนเธอคิดถึงใครเป็นใครที่ใจเธอต้องการและอยากให้ย้อนย้อนคืนกลับมาอย่างวันนั้นเลิกเลิกบางทีก็ยังฝันทุกวันมันเป็นยังไง ประมาณนี้ค่ะ
บ้างไหม
โอเคคำถามแรก ถ้าเธอจะไปจะรั้งไว้เพื่อขอโอกาสครั้งใหม่หรือว่ายอมเจ็บเพื่อปล่อยมันไปค่ะ
ยอมเจ็บเพื่อปล่อยกันไปแล้วกัน เพราะว่าเคยรักเขาไว้แล้วเขาไม่กลับมาอยู่ดี เจ็บเจ็บจบจบไปเลยดีกว่า
ถ้าแค่ลืมตาขึ้นมาก็เจอ อยากเจอหน้าแฟนก่อนหรือว่าอยากเจอเพื่อน
อยากเจอแฟนก่อนสิเพื่อนไม่ได้นอนค้างคืนกับเราเลย
ๆถ้าขอให้เธอเลือกระหว่างคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
พักว่าคนที่เรารักล่ะ เพราะสุดท้ายแล้วแบบบางทีเราโกหกตัวเองไม่ได้เนาะว่าเรารักใครอ่ะแล้วก็ถึงเราเลือกคนที่รักเรา แต่เราไม่รักเขามันก็แบบไปไปต่อไม่ได้ไหม
ถ้าเป็นคนเหงาในหนึ่งวันวันนั้นจะเลือกอ่านหนังสืออยู่บ้านหรือว่าออกไปกินชาบูค่ะ
คือความจริงแล้วเป็นคนเหงา แต่ว่ากลัวที่จะแบบ miss out บางอย่างสำหรับข้อนี้ขอเลือกอ่านหนังสืออยู่บ้านแล้วกันค่ะเพราะว่าชอบอยู่บ้าน
ถ้าแอบมองใครสักคนอยู่จะเลือกแอบมองไปเรื่อยๆหรือแบบไม่คาดหวังหรือว่าแอบมองสักพักแล้วเข้าไปจีบเลย
แอบมองไปเรื่อยๆ เพราะว่าแบบเป็นคนแบบเขินๆไม่กล้าแล้วก็แบบแอบชอบแอบชอบอะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองขนาดนั้น
มีใครแอบมองพี่พักอยู่นะต้องพุ่งเข้าไปหาพี่พัก ถ้าเจอบุคคลอันตรายจะเลือกเล่นกับไฟหรือว่ารีบหนีอย่างไว
เล่นกับไฟสิจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเขาจริงๆนะคะ ใจมันก็ไปแล้วยังไงมันก็หยุดไม่ได้หยุดไม่อยู่
ควรจะทำยังไงถ้าลืมใครสักคนไม่ได้จะใช้เวลาลืมหรือว่าหาคนใหม่แบบสับ
อุ๊ยมันยากจังเลยอ่ะอันเนี้ยเราคิดว่าเวลาบางทีเรื่องบางเรื่องมันแบบรักษา มันต้องใช้เวลาจริงๆเนาะมันไม่ว่ามันจะแบบไปเจอมากี่คนไปเจอมาใครไปนั่งคุยกับใครมากเท่าไหร่อ่ะปมนั้นมันแบบไม่หายไปอะไรเงี้ยข้อนี้เราเลือกเวลาค่ะ
ข้อสุดท้ายเพราะว่าถ้าเขากลับมาจะเลือกกลับไปหรือว่าปล่อยเบอร์แบบเชิด
ปล่อยเบอร์สิจ๊ะ <laughs> เคยอยากกลับไปแต่ว่าเขาเขาเขาไม่เคยกลับมา ค่ะก็ขอฝากเพลงเพราะว่าถ้าเขากลับมากับชาว You to Play ด้วยนะคะ สามารถติดตามฟังเพลงนี้ได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วก็สามารถดูมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTube fluffypak ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามชีวิตของพักนะคะได้ใน Instagram นะพักนี้ N A P A K นะคะ แล้วก็สามารถติดตามเพื่อนๆใน MILKBKK ได้ด้วยที่เพจ Facebook นะคะ
แต่ใจยังไง เพราะว่าถ้าเขากลับมา แล้วเธอจะกลับไไปไหมหัวใจเธออยู่ที่ไหนแท้จริงก่อนนอนเธอคิดถึงใครเป็นใครที่ใจเธอต้องการและอยากให้